สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์สินค้า Corn Corn กันนะครับ ผลิตภัณฑ์ Corn Corn ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าวโพดเป็นหลัก เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย มีส่วนประกอบเป็นธัญพืชหลากหลาย เช่นข้าวโพด ถั่วอัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เมล็ดทานตะวัน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แคลอรี่น้อยมาก ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดี ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดและหัวใจ ลดความดันโลหิต ป้องกันการก่อตัวของโรคนิ่ว เพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก ป้องกันโรคหัวใจ ช่วยในการมองเห็น ช่วยในการลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ลดไขมันในเลือด ซึ่งจะช่วยป้องกันความเสี่ยงจากโรคเบาหวาน อีกทั้งยังดีต่อลำไส้ เพราะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้อีกด้วยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่าง product สินค้านะครับ
หัวข้อถัดไปนะครับทำไมถึงผลิตหรือปัญหาคืออะไร เชื่อว่าหลายคนต้องพบเจออุปสรรคในการลดน้ำหนักในช่วงวัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนวัยรุ่นวัยทำงาน หรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเบาหวาน หรือโรคอื่นๆครับ จะผลิตอะไรกลุ่มเป้าหมายคือใคร สินค้าที่คิดค้นมา คือสินค้าที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ทั้งช่วยเรื่องให้อิ่มนานหรือหิว ระหว่างวันขับถ่ายได้ดีเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ดูดซึมน้ำตาลในเลือดน้อยลง คอเลสเตอรอลในเลือดลดลง ทั้งนี้ Corn Corn ของเรายังสามารถบริโภคได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียน วัยรุ่น วัยทำงาน หรือผู้สูงอายุก็สามารถบริโภค Corn Corn ข้าวโพดเพื่อสุขภาพได้เช่นเดียวกันครับ
ในหัวข้อจะผลิตอย่างไร เรามีมาตรฐานสุขอนามัยในโรงงานโดยใช้มาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือ เอช เอ ซี ซี พี ส่วนพื้นที่ในการผลิตจะแบ่งแยกเป็นสัดส่วนที่ชัดเจน เช่น ส่วนการเตรียมวัตถุดิบ ส่วนผลิต และส่วนของบรรจุภัณฑ์ พนักงานจะสวมอุปกรณ์การป้องกัน เช่น หมวกคลุมผม ถุงมือ และหน้ากากอนามัย โดยบรรจุภัณฑ์ของเราจะมีการเลือกบรรจุภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เช่น ถุงฟอยล์ที่กันอากาศและความชื้น โดยบรรจุภัณฑ์จะพิมพ์ข้อมูลผลิตภัณฑ์ เช่น วันผลิต วันหมดอายุ และส่วนผสม โดยมีการเก็บสินค้าในที่แห้งและเย็นเพื่อยืดอายุในการเก็บรักษา มีการรองรับมาตรฐานสินค้า ขอรองรับมาตรฐานอาหาร เช่น อย หรือ มอก ในส่วนของช่องทางการตลาดนะคะ ของเราจะมีเป็นทาง YouTube แล้วก็มี Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok
วิธีการตั้งราคาสินค้านะครับ หนึ่ง คำนวณต้นทุนทั้งหมด รวมต้นทุนวัตถุดิบ การผลิตบรรจุภัณฑ์ การขนส่งและค่าแรง สอง บวกกำไรที่เหมาะสม กำหนดกำไรที่ต้องการ เช่น ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากต้นทุน สาม วิเคราะห์ราคาตลาด สำรวจราคาสินค้าที่คล้ายกันในตลาดเพื่อให้สินค้าแข่งขันได้ สี่ ตั้งราคาให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย พิจารณาความสามารถในการจ่ายของลูกค้า ห้า ทดสอบและปรับราคาสินค้า ทดลองนำสินค้าไปจำหน่ายในราคาที่ตั้งไว้ และปรับตามผลตอบรับจากลูกค้า
ปัญหาคือการลดน้ำหนัก โรคเบาหวาน และโรคอื่นๆที่มีผลต่อร่างกาย เช่น โรคหัวใจ ลดไขมันในเลือด วิธีแก้ จัดทำป๊อป Corn ที่สามารถทานได้โดยไม่มีผลเสียต่อร่างกาย โดยใช้สารสกัดจากหญ้าหวานแทนน้ำตาล คุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์ ราคาจับต้องได้และสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน โดยมีโปรโมชั่นค่ะ ข้อได้เปรียบที่เหนือกว่า ทานได้ทุกเพศทุกวัย และเป็นขนมทานเล่นเพื่อสุขภาพ กลุ่มลูกค้า มีนักเรียน นักศึกษา วัยทำงาน และผู้สูงอายุค่ะ ตัวชี้วัดสำคัญ คาดว่าจะมียอดขายภายในเดือนแรกทะลุ สามพัน ชิ้นค่ะ ช่องทางการขายมี TikTok Facebook YouTube ค่ะ โครงสร้างต้นทุน มีค่าเช่าที่โรงงาน ค่าวัตถุดิบ ค่าจ้างพนักงาน และค่าของบรรจุภัณฑ์ค่ะ กระแสรายได้ จากเพื่อนๆ และคนรอบตัว และก็กลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกค่ะ